คลิปนี้ผมบอกเลยว่าเป็นการผจญภัยที่สุดแสนจะยาวนาน อยากดูกันนักใช่ไหมที่แบบยาวๆ คือแบบลง สิบ นาทีสั้นไป สิบสี่ นาทีก็สั้นไป งั้นคลิปนี้พวกแกก็ดูกันแบบจุใจ จุตา ตาแหกแหกตาดูกันไปเลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บแล้วก็ใครที่ไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งฝากด้วยนะครับ ปรับแจ้งเตือนไปทั้งหมดด้วยนะครับสำหรับซีรีส์นูบเป็นเทพ อี พี ห้า นี้เราจะมาทำอะไร และจะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ เอาง่ายๆนะคือผมเอาตัวโทโดมาพีผมเอามาพีดผมเอาตัวมาพี เอาเฮ้ย ฟันบอกเข้าด้วยอีอย่างนี่จัดการจังไหนบอกเคยเล่นนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นะ อี พี นี้มีเรื่องที่ให้เราตื่นเต้นและท้าทายมากนะครับอัพอีกขั้นครับอัพไปอา damage สามพันแล้วอู้อู้อู้ อู้ตกใจโทษทีรอเราอยู่นะเราไปรับชมความมันกันเลยครับผม Let's go พูดอะไรอะ <laughs> ถามว่าฟังรู้เรื่องไหมก็ไม่อะพูดอะไรก็ไม่รู้ ซีรีส์นี้ผมได้ทำการสร้างรหัสใหม่ขึ้นมาและทำการเริ่มเล่น All Star ตั้งแต่เลเวลสูงถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือนูบจะมีความฝันสิ่งใดก็จงทำมันต่อไปแม้มันอาจไม่ได้ง่ายอาจมีหนามอยู่ตามทางแต่สักวันหนึ่งมันจะเป็นจริงต่อให้ล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่เจ้านูบก็จะสู้ต่อไปเชื่อใจนูบได้เลยครับพี่พี่ เฮ้ยพ่อหนุ่มวันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอด้วยนะรู้จักนี่หรือเปล่าร้าน Easyfarm โดนหนึ่งอ่ะบริการรับฟาร์มที่ไม่ได้แค่รับฟาร์มอย่างเดียวนะเออบริการจำหน่าย ไอ ดี Blox Fruits ไอ ดี King Legacy ราคานี้แบบอู้หูลูซี่ถูกมากเลยแม่ทั้งนี้ยังมีบริการกดเพชรออสตากดผลปีศาจถาวรกดเกมพาสบอกเลยว่าราคาคุ้มค่าย่อมเยาไม่ขโมยแน่นอนฝาก Easyfarm ไม่ได้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเออ เอาล่ะทุกคนต้องมาเกริ่นก่อนเริ่มนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะงงเนาะก็คือผมกำลังตัดคลิป อี พี สี่ อยู่นะครับจากนั้นเนี่ยมันก็มีตัวบูมาสี่ดาวมาลงนะครับแล้วผมเนี่ยก็เลยจะไปสุ่มนะแต่ว่าเสียงผมเนี่ยมันอาจจะดูง่วงๆนะครับและมันจะเป็นยังไงเนาะทุกคนก็กดไลค์ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมคุณผู้ชม คนดูครับคือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตีสี่ห้าสิบที่ผมตัด อี พี สี่ อยู่นะครับแล้วใกล้จะเสร็จแล้วแก้สามรอบนะ อี พี สี่ โอ้โหคลิปนี้ก็น่าจะได้ลง อี พี ห้า นะครับผมมาดูสิบนาทีสุดท้ายก่อนตู้จะรีนะครับมีบรูมามาครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับตรงนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวบูมาสี่ดาวเป็นตัวที่สามารถผลิตเงินให้คุณผู้ชมได้นะถ้ามีเนี่ยก็ควรที่จะสุ่มเก็บมาไว้นะเป็นตัวที่ใช้ได้ยาวๆเลย มีหรือที่จะไม่สุ่มก็ต้องสุ่มเอามาสิครับอาบกระเป๋าไม่พอวะสุ่มก่อนทุกคนถ้าเสียงผมจะหลับหรือว่าได้ยินเสียงไก่ขันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับตีสี่ห้าสิบของแท้เลยตอนนี้ไม่ไหวละจะไปจะล่วงครับแต่ยังทำคลิปอยู่ไงคือแก้แล้วแก้อู้ได้สองตัวพอดีเลยนะครับไม่ต้องสุ่มซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซ้อนนะผมแจ่มว่าบรูมาไหน นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำบูมาห้าดาวด้วยนะครับโอเคได้มาอยู่ในกระเป๋าแล้วผมพอก่อนผมไปตัดคลิปต่อพอเสร็จแล้วจะไปอาบน้ำนอนแล้วเพราะว่าได้นอนก็คงจะเช้านะนะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมตัวตัวเอ้า โอ้ยจีโนตมาแต่ว่าคือว่ามันอยู่ตู้วายครับผมไม่สามารถสุ่มได้เพราะว่า story นะครับผมเออมันน่าหงุดหงิดใจตรงนี้นะครับคุณผู้ชมว่าคนดูทักมาในเฟซเลยว่าพี่ครับจีโนตมาด่วนๆผมสุ่มไม่ได้ครับผมสุ่มไม่ได้แต่ก็ขอบคุณที่ทักมาบอกแล้วกัน นานเท่าไหร่แล้วที่เราไม่ได้อัด All Star อี พี ห้า ก็หลายวันอยู่นะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำโทโดห้าดาวกันต่อเลยคือเนี่ยผมเว้นช่วงในการอัดค่อนข้างที่จะหลายวันมากก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะลืมกันหรือยังนะครับในซีรีส์นี้ลืมลืมก็มานะแบบว่ารอลิงทำไมกระดกลิ้นเป็นรอเรือฟะเนี่ยโอเคครับผมมากันต่อตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านี่น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วผมก็น่าจะได้โทโดห้าดาวแล้วล่ะนะว่าคิดว่านะลงต้อนรับไปก่อนนะครับผมอ่ะเอาโหมดยากมาเลยเอายากมาให้เพ่เลยคือด่านฮีโร่ My Hero Academia Story Hero Dome นะครับอันที่หนึ่งเลย เพราะฉะนั้นถ้ายากค่ะก็ไม่หวั่นหรอกครับก็ตอนนี้คงไม่มีอะไรมากเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอไปเจอไปเจอสอไปเจอกันตอนที่เราลงเสร็จเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเวฟที่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่าแต่คิดว่าถ้าเราไม่ได้ตัวที่ต้องการเราก็แค่เอาไปรวมร่างกันใช่ปะแล้วมันก็จะเป็นร่างถัดไปถัดจากนั้นเว้ยซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับในตรงส่วนนี้ก็ <coughs> พูดอะไรดีอะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาทนทนทนถึงจนถึง อี พี ห้า ด้วยนะครับหรือใครที่เคยดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อยากให้ลองดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะครับเป็นอะไรที่สนุกมากๆแล้วก็เป็นแนวคอนเทนต์ใหม่ที่ผมไม่เคยคิดจะทำเลยนะครับแล้วก็ลองกล้าทำโดยที่แบบคือตอนแรกก็คือกลัวอย่างเดียวเลยว่าไม่มีคนดูอะไรเงี้ยแต่ก็ช่วงนี้นะครับผมจะลองทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบตัวเองไม่เคยได้ทำแหละนะครับไม่รู้จะเป็นไงแต่ผมว่าคลิปเนี้ยยาว <laughs> จริงๆผมรู้สึกได้มันรู้สึกได้ ยาวจริงหรือเปล่าไม่ใช่แบบลงแล้วเหลือสิบสองนาทีนะเด็กๆงงแงนะเนี่ยเด็กๆดูอยู่เนี่ยเออแบบลงไปเหลือสิบสองนาทีอ้าวพี่ไหนบอกยาวขนาดคลิปที่แล้วสิบสี่นาทียังแบบว่าโดนบ่นเลยนะคะยาวกว่าเดิมนิดนึงนิดเดียวแค่นิดเดียวไม่ต้องหนีต้องเอาให้สุดใช่ไหมได้เลยครึ่งชั่วโมงพอใจไหมไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับรอดูมันต้องดูตอนตัดเสร็จนะครับว่าคือถ้าเนื้อหาส่วนไหนเนี่ยไม่สำคัญอะไรเงี้ยผมก็ส่วนใหญ่จะตัดไงเออเดี๋ยวเราก็ skip กันไปเลยครับผมอ้าว skip ทำไมไม่ต้อง skip แล้วนี่หว่าก็คือว่าเกียร์เสร็จแล้วนะครับมาดูกันว่าได้ตัวอะไรอ่าฮะอือฮะอือฮะได้มาสามตัวเลยนะฮะเพราะว่าลงโหมดแบบยากอะไรอย่างนี้ก็จะได้ตัวเยอะขึ้นนะครับชึบชึบโอเคและในที่สุดเราก็สามารถทำโทโดได้แล้วครับผมแล้วทำการอัปเกรดเลยปึ๊บ โอ้ ปาดเหงื่อซิบซิบซิกซิกเลยอะครับนอนๆโอเคก็เราจะเอาตัวนี้ออกละกันนะครับโจทาเรอร์เพราะว่าเรายังไม่ค่อยใช้ในการหยุดเวลานะและที่สำคัญเนี่ยโทโดห้าดาวสามารถทำเป็นโทโดทำเป็นโทโดหกดาวไม่ได้แล้วกูพูดทำไมเนี่ย โอเคเรามาส่องตู้สุ่มกันสักหน่อยนะครับก็อ่าเป็นตัวตามนี้เลยเนาะมีนัดทรงนัดสื่ออะไรอย่างงี้ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงวันเสาร์พอดีนะครับก็เลยจะมี อี เอ็กซ์ พี คูณสองช่วงสุดสัปดาห์มาเนาะเดี๋ยวเราจะลงโหมดเนื้อเรื่องกันสักหน่อยนะครับเอ้ยไม่ใช่โหมดเนื้อเรื่องดิโหมดเนื้อเรื่องอะเล่นเล่นแล้วแบบว่ามีแต่คนบอกว่าถ้าโหมดเนื้อเรื่องเล่นโหมดเล่นแบบยากนะครับมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากแต่ว่าวันนี้เราจะไหนๆก็ไหนๆเนาะขอลองขอลองเซืองเซตตัวละครงั่งๆของผมหน่อยนะครับว่าในโหมด Infinity เนี่ยเราจะไปได้ไกลแค่ไหนครับเราจะเลือกเป็นด่านน้องน้องก่อยน้องก่อย <laughs> น้องไก่ครับโอ้โหลิ้นพัน แล้วเราก็จะมาเลือกลงแบบปกตินะครับแล้วก็อ่าบลูมาและทีนี้เราเล่นคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะวางแบบไม่หนักหัวใครเนาะ <laughs> วางแบบไม่หนักหัวใครนะครับอืมวางตรงนี้แล้วกันเนาะเป็นตัวผลิตเงินแล้วเราก็ลง ตรงประมาณช่วง <laughs> ลงลงช่วงแรกๆเลยเล่นเล่นช่วงแรกเลยจริงๆอ่ะผมว่าหลายๆคนน่าจะแนะนำให้เล่นช่วงหลังๆถูกไหม อ่ะแต่ไม่อ่ะผมอินดี้พอ <laughs> ตอนแรกๆก็ฟังแหละหลังๆเริ่มดื้อ <coughs> โอ้โหจาม <laughs> โอเคเราก็เอาเงินมาอัพน้องบูมาหน่อยละกันเนอะอืมตัวผลิตเงินตัวแรกของผมใน ไอ ดี นี้เลยนะครับก็มาดูกันนะครับว่านูบเนี่ยไม่น่าจะเป็นราชาได้เลยคิดว่าแบบตอนแรกคิดในใจนะเฮ้ยหรือว่าซีรีส์นี้จะไม่ได้ไปต่อวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังนะครับยังยังไปอยู่ แล้วก็คิดว่าจะมีซีรีส์ใหม่ๆมาด้วยนะครับโอ้โหเอาอยู่จริงๆเอาอยู่ทุกสถานการณ์น้องคนนี้บอกเลยตัวเดียวเอาอยู่หลังๆอาจจะไม่อยู่แต่ตอนนี้ก็ขอขอขอล้างไว้ก่อนนะครับเอออ่าตอนนี้ก็มีพวกตัวแข็งเก่งเดินมาแต่ก็โอ้โหโดนเป๊ะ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 เดียวตายหมดเลยนะครับ <laughs> นักวิ่งนักวิ่งนักวิ่งก็โดนอ่ะเอออุ้ยเอาไม่อยู่เหรออ่ะมีอีกคนนึงแล้วกันดักรอตรงนี้นะครับเราต้องเก็บเงินอ่ะขออัพบูมาก่อนนะครับผมอยากรู้ว่าบูมาเนี่ยจะผลิตเงินเยอะๆแล้วแบบเราลงตัวเยอะๆเนี่ยเราจะไปไหวไกลแค่ไหนอะไรงี้นะฮะโอเคอัพขั้นถัดไป โอเคครับปึ้งตอนนี้เราก็อัพบูมาตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวแรกของเราเลยแล้วก็เอาผมว่าจะมาลงเจนอตไว้ตรงนี้สักหน่อยนะครับผมลงไว้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะหลังๆเนี่ยเราจะเริ่มแบบล่นมาเรื่อยๆมาเล่นข้างหลังแล้วนะครับเพราะเรารู้ว่าเราไม่น่าจะไหวเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็จะมาต้านด้านหลังเอานะคิดว่านี่มีเพนก็มาว่ะเออใช้ได้ใช้ได้โอเคเราก็ลงบูมาอีกตัวเลยนะครับตรงนี้ปั๊บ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 อ่าตันอีกตัว แล้วก็อัพตันอีกหนึ่งตัว อัพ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 ตัน ตอนนี้นะครับตัว ตี เอ มาที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาลงตัวที่เอาไว้จัดการตัว ตี เอ กันเลยนะครับก็คือเจ้ารินนั่นเองนะครับผมอ่า อี พี อี พี ที่แล้วผมว่าผมได้บอกชื่อคนดูไปแล้วเนาะชื่อเต็มๆของรินนะแต่ว่าจะเรียกสั้นๆว่ารินละกันเนาะอัพเลยนะครับสามารถจัดการตัว ตี เอ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับมือใหม่ คือมันไม่มีตัวอื่นที่จะดีกว่านี้แล้วไงแต่ก็ใช้ได้นะไม่ได้แย่นะครับตัวนี้บอกก่อนที่สำคัญเป็น เอ โอ อี ด้วยอ่ะแล้วก็มาอัพบูมาเพิ่มเลยนะครับนี่ไปยาวๆครับวันนี้ผมบอกเลยคลิปนี้ยาวสะใจคุณดูไหมถ้าสะใจก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันสนุกยังไงอยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับผมจะอ่านคอมเมนต์ทุกๆเมนต์เลยอยากอ่านคอมเมนต์มากเลยนะผมชอบอ่านคอมเมนต์ทุกคนก็ลืมทุยลิ้นพันอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะตอนนี้เราเรียกได้ว่าเทียบจะเป็นกองทัพของบูมาแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหลงกันแบบว่าเยอะจัดที่สำคัญเลยนะตอนนี้นะผมยังไม่ได้ลงโทโดห้าดาวนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงกันตรงมาช่วงตรงนี้ละกันเนาะเออเราจะมาลงช่วงตรงนี้นะครับนี่ผมจะรอรออยู่ที่ตรงนี้ ถ้าผมต้านไม่ไหวอะนะผมจะต้านไม่ไหวเมื่อไหร่นะผมไม่ไหวว่ะอดใจไม่ไหวว่ะขอขอขอญาตขายน้องคนนี้ออกแล้วเปลี่ยนไปโทโดห้าดาวเทียนได้ไหมเออมาขอลองดูหน่อยอ่ะอัพตันสุดนะครับ เฮ้ยมันใช่ที่ไหนแล้ว มันไม่ใช่ แป๊บหนึง แป๊บหนึงแป๊บหนึง อ่ะฉากนี้นะครับตัวเลขเนี่ยผมก็แอบคิดนะเอ้ยว่าโทโดที่ผมเอามาเนี่ยมันคือโทโดห้าดาวจริงหรือเปล่าวะก็เลยไป search Google ดูซะเลยซึ่งก็แบบว่าเออสรุปก็คือเอามาผิดจริงๆนะอะไรเงี้ยคือแบบเช็คความชัวร์เพราะว่ากลัวว่าเอ๊ะทำไมสามดาวเอ้ยทำไมห้าดาวที่เราเอามาทำไมมันกากจังวะโอ้ได้ข้อสรุปว่าเอามาผิดจ้า เอามาผิด หยิบมาผิดเองพี่ขอโทษ นะฮะ เอาง่ายๆนะคือผมเอาตัวโทโดมาผิด ผมเอามาผิดผมเอาตัวมาผิด เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ยนัว โอ้เกือบจะเท่แล้วไอ้บ้าเอ้ยทุกคนครับผมเอามาผิด <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ผมเขินจริงนะเนี่ยเขินแบบเขินมากเลยอ่ะเขินแบบเขินหน้าแตกอ่ะทุกคนนึกออกไหมเออคือแบบเอาตัวมาผิดอ่ะ อะไรมันจะอือหืองึดงึดงึดนะเดี๋ยวมันจะโทษล่นมาแล้วก็เล่นประมาณช่วงอ่าช่วงในท้ายช่วงนี้นะครับช่างแล้วกัน โนซนโดแคโนซนโดแค ผิดแล้วก็ช่างมันนะครับ แค่อย่าผิดซ้ำก็พอนะผมว่าผมเปลี่ยนแล้วหรือเปล่าหรือว่าผมเบอร์อะไรเนี่ยนะฮะน่าจะเบอร์แหละแล้วก็ผมจะลงลินไว้ตามจุดต่างๆนะครับเพื่อที่จะช่วยกันจัดการตัวเอนะครับไม่ใช่ตัวเอก็จัดการได้เออ เพราะว่าวงลินก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับนะกว้างอยู่ เห็นหน้าเกมแล้วฉันเขินมากเลยรู้ไหมฮะไอ้เจ้าโทโรโทโรสามดาวหรือสี่ดาวเนี่ยสามดาวเออ อ่ะแล้วเราก็จะมาลงกาโล่กันนะครับ ไม่รู้ว่าผมลงถูกหรือเปล่านะ อัพตัน อัพตัน อัพตันรอรับอยู่ รอต้อนรับอยู่แถวๆนี้นะคะก็ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี อ่า ผมจะรออยู่หลังๆแล้วกันเนาะ นะครับ surprise motherfucker อยู่ด้านหลังนะ ยังไงก็มีอะไรก็มาคุยกันตรงนี้ละกันนะ เราจะรออยู่ นะจ๊ะ โอเค น่าจะลงได้แค่นี้แหละ อัพให้หมดครับ แล้วก็ใช้เงินอัพถูกมากนะครับ ยังยืนยันว่าเป็นตัวที่สำหรับมือใหม่นะ ถ้าได้มาก็อย่าลืมเอามาใช้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าใช้ไม่ได้ แต่ว่าผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละ แต่คนดูบอกว่าใช้ได้ ก็เลยลองใช้ดูแล้วก็ใช้ได้จริงครับ แล้วก็ดีด้วยเนาะ damage นี้เลยนะครับ อืม ตามนี้ คือแบบผมอวยทุกคลิป ผมพูดเลย อ่ะ ตอนนี้ผมก็ลงกาโลแบบว่าครบแล้วนะครับ ทุกตัวแล้ว ลงได้แปดตัว เออ สูงสุดนะ ไม่สามารถลงมากกว่านี้ได้แล้ว แล้วก็เหลือน้องลินนะ วางกลางๆหน่อยแต่ตัวแอร์หลุดเข้าข้างหลังจะได้แบบยิงได้อะไรเงี้ย โอเค เจ้าลินเนี่ยก็ลงครบแล้วเช่นกันนะครับ เหลือ เหลือใคร เหลือโทโดไง โทโดสุดแสนจะงั่งเนี่ย โอ้ยเขินเลย อ่ะลงหน่อยแล้วกันเนาะ เออ อ่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่รอบ ยี่สิบแปด นะครับ ก็คือยังชิวๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบเริ่มจะตึงแล้ว เริ่มจะไม่ไหวกันเลยแล้วกันนะครับเนาะ ไปอ่ะโอเคครับทุกคนผมเผลอกดหยุดอัดไปนะครับ ก็คือผมจบจบ wave ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อีกต่างหาก แต่ก็คือว่าตอนนี้ก็ได้ทำการเอาโทโดมาแบบว่าไม่พลาดแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการเอา อี เอ็กซ์ พี หก ดาวนะครับ แล้วก็อัพเลเวลให้กับเจ้าตัวโทโด ห้า ดาวตัวนี้ด้วย และเดี๋ยวเราจะมาลงอินกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ แบบเออขอขอไปด่านอื่นบ้างแล้วกันเนาะ เห็นด่านน้องไก่มาเยอะละเบื่อ งั้นขอเป็นด่าน เอ่อ ด่านอะไรดีอ่ะ อืม ขอไปด่าน อัน อัน อะไรอะอะไรดี อันแรกสุดเลยแล้วกันเนาะคิดถึงนะครับ เออ แต่ว่าส่วนใหญ่คนจะลงแบบว่านิยมด่านน้องไก่เนาะ แต่ว่าผมจะลงแบบอันแรกสุดเลยนะครับ คือแบบกดหยุดอัดเพลินแล้วเมื่อกี้ก็คือผมพูดไปแล้วรอบนึงนะครับ แล้วก็หันมาดู อ้าว กดพอดไว้นี่มาเขินเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย วิโอ้โห ด่านนี้ อุ้ย คิดถึงอ่ะ โอ้ยคิดถึงมาก มา เรามาลงกันเลยนะครับ ก็ขอเป็นแบบปกติเนาะ เออ ปกติ ยากจะไหวบ่โอ้ยยากกลัวบ่ไหวนะครับ อย่าเพิ่งลงดีกว่า <laughs> กลัวบ่ไหวนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ลง อี เอ็กซ์ พี ต้อนรับไว้ก่อนเลย ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการอัพเวลอัพเกรดด้วย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยลงโบลี่ผลิตเงินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะแบบเป็นสูตรของผมนะครับ พี่สูตรแล้วว่าทำไมสูตรดงงั่งจังก็เป็นสูตรมั่วๆของผมนะครับ <laughs> เป็นไง เฮ้ย เป็น elemental อะชื่อบนหัวทำไมเท่แท้วะพ่อหนุ่มน้อย เท่มากเลยอะอ้าว เฮ้ย ฟันบ่เข้าด้วย อีอย่างนี่ จัดการจังไหนบอกเคยเล่นนะครับ เอ้ย แล้วเราสิทำจังใดนี่เฮ้ย เฮ้ย What's up bro Elemental เหรอ เล่นยังไงนี่ อ้าว งงเลยกูงง <laughs> งงเลย งงเลย เอาบ่อยู่เลย เป็นไงล่ะ เอ่อ อืม ต้องเป็นตัวแอร์บ่เอ้ย โทโด อ่ะ ลองดูโทโดอ่า อ่าตัวเอาไหวอยู่อืมโทโด โอ้โทโดจัดการเข้าอยู่นะครับ แต่ว่า โอ้ย มีตัวเดียว จะไหวบ่นี่ เออ เป็น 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 เอ โอ อี บ่ เอ โอ อี เด้อนะครับ เอ โอ อี เด้อสองตัวนี้ตายไหม อ้าวทำไมตายตัวเดียว เอ โอ อี มองไหนนี่ Elemental สุดยอดเลยคุณผู้ชมตัวบอกเคยรู้นะครับว่ามีแบบนี้ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครที่สามารถอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมได้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับผม รอรออ่านอยู่ฮะ รออ่านอยู่ โอเค Elemental อ่ะช่วยกันหน่อยอุ้ยแต่ว่า skill โทโดเท่มากอะแบบตกใจ Elemental จะลืมดู skill โทโดครับ คือมันเท่แบบ ปาร์ต เอฟ ซี เลยนะครับผม เท่ขนาดนี้นะ พี่ยอมเลยนะครับ เท่กว่าพี่อีก โอ้ เท่จริงครับ เท่จริง ไม่มีเวลาให้ได้ลงบูลลี่ บูมาบรูมาอะไรทั้งนั้นนะตอนเนี้ย ว่าเดี๋ยวลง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 หน่อยก็ลงหน่อยก็ดี จะได้แบบผลิตเงินเนี้ย จะได้มีตังค์มาอัพเกรดหรือว่าลงตัวละครเพิ่มเติมตรงส่วนนี้นะครับ แต่ว่าสองตัวน่าจะเอาอยู่อยู่ น่าจะนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ครั้งแรกเลยที่เคยลงแบบนี้นะ คิดยังไงมาลงตรงนี้เนี่ย คือมันไม่คิดว่ามันจะแบบมีอะไรอย่างนี้ด้วย แบบมีธงมีธาตุอะเออ อี เอ็กซ์ พี หกดาวผมไม่สามารถจัดการใครคือเป็นธาตุหมดเลยเหรอ แล้วตัวอื่นๆนี่จะสามารถจัดการมาได้ไหมเนี่ย ทุกคนอย่าเพิ่งหงุดหงิดใจนะครับ เพราะว่าผมกำลังจะเข้าสู่โหมดเรียนรู้นะครับ ใครที่ดูครั้งแรกก็เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แบบไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย หรือเคยเล่นแต่ว่าก็ยังฝึกหัดเหมือนผมเนี่ยก็เรียนรู้ไปด้วยกัน ส่วนใครที่ professional กว่านี้อยากจะแชร์ข้อมูลแบบที่คุณผู้ชมได้รู้มาก็สามารถคอมเมนต์แชร์มาได้เลยนะครับ เราจะยังบอกอัพโทโดนะครับ แต่ที่รู้ๆคือแบบ skill เท่มากที่บาดใจพี่เลยอะครับ คือคือคือเท่าที่ดูเนี่ยคือตอนเนี้ยไหวไหวแบบไหวงงๆไง โอเคพันห้าแล้วอัพต่อเลยนะครับนะ คือแบบ ตัวไม่งเท่ชิบหายเลยผมนั่งมองเนี่ยคือแบบยิ้มกุ้มกิ่มอะว่าแบบเอ้ยอะไรมันดาเท่ได้ขนาดนั้นล่ะคุณพี่ นะครับสำหรับสำหรับนูบนะคือแบบตอนนี้คือนูบเริ่มรู้สึกว่าแบบเออมีความหวังว่ะมีความหวังที่เราจะขึ้นเป็นราชาในโปรเจกต์เนี้ยเพราะว่าเราเป็นซีรีส์แบบนูบเป็นราชาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะอุ้ย โอเคได้เวลาอัพจัดไปนะครับ เงินเริ่มมาเงินเริ่มมา ลงตัวบูมาถัดไปเลยนะครับมีนักวิ่งมาแล้วเหรอ นักวิ่งกำลังจะมาแล้วไหมยังนะครับยังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องอัพโทโดอีกสักหน่อยอีกขั้นหนึ่งนะครับขั้นถัดไปก็จะบวกความแบบว่าวงกว้างเพิ่มขึ้นอีกสิบแล้วก็ damage สามร้อยสี่สิบนะครับโอเคอัพเลยนะ อัพเลยอัพเลยอัพอีกนะครับต่อไปก็ตอนนี้ damage พันสองนะครับวงระยะห้าสิบห้าแล้วก็โจมตีสี่วินะครับอัพอีกขั้นครับอัพไปอ่ะ damage สามพันแล้วอู้อู้อู้ โอ้ตกใจโทษที ถ้าแบบ reaction เวอร์ยังไงขออภัยด้วยนะครับเซอร์ไพรส์มากเลยอะโอ้โหน้ำแข็งกับไฟตีกันไป ตีกันไปอืมตอนนี้เป็นไฟฝั่งฝั่งซ้ายเป็นไฟฝั่งขวาปาดน้ำแข็งอลังการเวอร์ๆนะครับตอนนี้ผมปรับเอฟเฟกต์เป็นแบบสูงเลยนะครับอืมสูงเลยนะครับ ต่อไปก็ต้องต้องต้องขอเอาพลีเจนอตลงหน่อยละกันเนาะ backup ไว้นะครับเผื่อไม่ไหว อ่าลงประมาณจังไหนดี ลงประมาณจังนี่ละกันกลัวไม่ไหวนะครับ backup ไว้ก่อน <laughs> backup ไว้ก่อนนะครับ ดีที่สุดเนาะโอ้โหเวอร์มากเวอร์มาก ถ้าลงหลาย ๆ ตัวก็คือว่าเสียบตานะครับ เอาตรงๆ <laughs> skill แบบ <laughs> โอ้ย นี่คือยังอัพไม่สุดนะครับ ไม่รู้ว่าอัพได้กี่ขั้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันในแหละตอนนี้เลย โอ้เสียงเกมดังไปบ่นี่ เสียง skill โทโดดังไปนะครับเบาหน่อย แล้วก็อัพบูมาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับดังไปอยู่อ่ะ อ่ะเบาลงมาแล้วนะโอเคอัพขั้นถัดไปใช้เงินพันห้านะครับ จาก damage สามพันสองมาดูกัน จะเป็น damage ห้าพันเก้าร้อยระยะ หกสิบหก นะครับ โอ้โห แล้วก็ถ้าเราอัพขั้นถัดไปนะครับ ใช้เงินอัปเกรด สามพันห้าร้อย แต่ว่าเราจะได้ skill hot cool hot cold ไฟ ice มานะครับผมก็จะเป็นทั้งร้อนหนาวไฟน้ำแข็งนะไม่รู้ว่า skill อะไรนะ แต่ว่าต้องอ่า cooldown นานขึ้น สอง วินะครับไปดูกันปั๊บนะครับ ยังไม่สุดนะครับ ยังอัพได้อีกเนาะนี่ห้าขั้นแล้ว โอ้โห เจ๊แข็ง เจ๊เจ๊แบบ แล้วก็ระเบิดออกมาเป็นไฟนะครับ โอ้โอ้โหดู เมื่อกี้ทุกคนเห็นทันใช่ไหมแบบผมจะซูมให้แล้วกันเนาะตรงส่วนนี้นะครับ โอ้โห จากที่ว่าง่วงๆอยู่เจอ skill ของตัวโทโดไปเวอร์มากแม่นะครับ อัพต่อไปเลยนะครับ ยังไม่สุดนะครับหกขั้นแล้ว damage หนึ่งหมื่นแล้วนะครับ แต่ว่ายังอัพได้อีก อัพอีกปั๊บนะครับ ยังอัพได้อีกนะครับ ตอนนี้อัพไปอีกนะครับจาก damage หมื่นสองแล้วนะ ตอนนี้อัพอีกเป็น damage หมื่นห้านะครับ อันนี้คือ maximum แล้วเนาะ damage หมื่นห้าระยะ เจ็ดสิบ แล้วก็โจมตี หก วินะครับ ประมาณนี้สำหรับโทโดอัพตันนะครับ เลเวลที่ผมอัพให้กับตัวละครคือเลเวลสามสิบเจ็ดนะ skill คือเท่มากนะ แต่ว่าก็เสียบตามากเช่นกัน <laughs> ขอลดกราฟิกลงมาหน่อยละกันเนาะเป็นต่ำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ โอ้ย มันจะแบบมันจะแบบตาจะบอดเอานะ เออ สงสารด้วยตาผมแล้วก็ตาคนดูด้วยเนาะ โอเค แล้วก็ขอทำการอัพบลูมาขึ้นไปเลยนะครับ ความเวอร์ให้ดูแค่นี้พอ เฮ้ย ต่ำมันก็ไม่เห็นอะไรเลยดิ โอ้โห ขอแบบ เอาสักปานกลางแล้วกัน อ่ะปานกลางปานกลาง นี่นี่ปานกลางยังเนี่ย <laughs> อันนี้ปานกลางยังอ่า นี่คือปานกลางแล้วใช่ไหมเออ ปานกลางแล้วสรุปว่าฉันรู้สึกว่า เออ skill ก็ให้ดูประมาณนี้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตปรับเอฟเฟกต์เป็นต่ำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน่าจะมองเกมลำบากพอสมควรเนาะ โอเค อัพบลูมาตันไปอีกหนึ่ง ลงเพิ่มเลยครับ จะได้มีเงินเยอะๆนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากทุกคน ถ้าเจอก็อย่าลืมสุ่มไว้จำหน้าตัวนี้ให้ดีๆนะครับ ถ้ามาก็สุ่มไว้เลยนะฮะ โอเค ตอนนี้บูมาผมลงครบทุกตัวแล้วก็อัพตันทุกตัวแล้วนะครับ โอเคเนาะ มาเรามาเล่นกันต่อรอนะครับ ก็จะมารอเจโนตเอ้ย เจโนตเอียงวะอากาโร่นะครับ เออ ชื่อกาโร่ต่างหากเราโอ้ยถ้าผมพูดผิดนี่ อาจจะแบบมีการเรียกชื่อตัวละครผิดอะไรอย่างงี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะเบลอเนาะ เพราะว่าอัดคลิปตอนดึกทุกครั้งเลย พอดีแบบดีดดีดตอนดึกแต่ตอนเช้าแบบว่า โอ้ สภาพ วงของโทโดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ากว้างกว้างเลยนะครับกว้างเลยเนาะเออจริงๆก็แถวๆนี้เนี่ยมันจะเป็นแถวที่โจโทโดแบบแช่ตัวเนาะเวลาตัวมาแล้วแบบถ้าสมมติว่าทำ damage ไม่ตายเนี่ยผมจะเอา อี เอ็กซ์ พี ฟาดแล้วกันเนาะตรงนี้ อี เอ็กซ์ พี หกดาวฟาดเอ้ยควรเอาไปฟาดหลังๆไหมวะเออใช่ใช่ใช่อ่ะฟาดไว้ก่อนสามตัวแรกแล้วก็เดี๋ยวจะไปฟาดหลังๆต่อนะครับอ่ะให้เต็มด้วย แล้วก็หลังๆนะครับมา แล้วก็มีเจ้าโทโดนะครับรอรับอยู่ที่ตรงนี้แบบว่าคอยแบบเฮ้ย say hello พวกอะไรอย่างงี้ <laughs> หลังสุดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับไว้คอยจัดการตัวเอวางถูกเปล่าไม่รู้นะเผื่ออาจจะวางมั่วมากเลยด้วย โอเคลงลินครบแปดตัวแล้วนะครับก็เหลือกาโร่ใช่ไหมที่เรายังลงไม่ครบใช่ใช่แล้วถามเองตอบเองได้กับนายอ่ะตอนนี้นะครับเราลงครบทุกตัวละครหมดเป็นที่เรียบร้อยเท่าที่สุดที่จะลงได้แล้วนะครับก็มาดูกันว่าเราจะไปไหวได้ไกลมากสุดที่เท่าไหร่นะผมจะไม่คาดหวังอะไรเลยนะครับขอแค่เอ่อเท่าไหร่ก็ได้เอออ้าวโทโดอ๋อเหลือโทโดใช่ใช่ใช่โทษทีโทษทีอ่ะขอโทษด้วยนะครับลืมเลย <laughs> ลืมเลยว่ายังลงโทโดไม่ครบนะเหลือแค่โทโดตอนนี้เอออ่ะลงเพิ่มอีกหน่อยไป ลงตามจุดต่างๆไว้นะครับไว้ ดูดูดูความเช่ครับดูความเช่ของนางคือแบบ <laughs> มันจะอะไรจะเวอร์ขนาดนั้นดูโอ้โห แช่ทีแบบไปกันยกแผงคือเป็นตัวที่ดีมากนะครับต้องไปหามาไซส์ซะแล้วแหละทุกคนต้องไปหามาใช้แล้วเนาะก็สามารถปั้นจากตัวสามดาวเป็นห้าดาวได้อย่างเช่นผมเลยนะครับสามารถทำตามได้เลยอ้าวเฮ้ยบ้านแตกนะครับผมแตกแต่เว็บที่เท่าไหร่สี่สิบหรอหรือเท่าไหร่นะครับผมเห็นเวลแต่ว่า <laughs> เห็นมองไม่ทันนะครับผมก็ทำ damage ได้ สามสิบห้า เอ็ม เลยนะโอ้โหไม่ธรรมดานะครับอีกแล้วตัดคลิปเพลินจนอันนี้อีกแล้ว <laughs> ลืมดูขอโทษเกาปิดไปแล้วครับก็คือแบบทำ damage คนเดียว สามสิบห้า เอ็ม แบบนี่ noob จริงหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ไม่ทันอะไรก็ขี้โมเร็วนะคือแบบป่านนี้ เอฟ ซี หมั่นไส้อะจริงอ่ะเราขอมารับเพชรหน่อยละกันมาดูซิว่าเราจะได้เพชรมาเท่าไหร่ก็คือแบบกดรับเพชรแบบนิ้วหงิกกิกคลิกรัวๆกันไปเลยนะครับตรงส่วนนี้นะฮะก็คือแบบคลิกกันให้ตายกันไปข้างคลิกให้แบบว่ามือระเบิดเมาส์ระเบิดเมาส์พังคีย์บอร์ดพังคอมพังกันไปข้างนึงเลยก็คลิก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 ก็อยากรับไปหมดนะครับจนป่านนี้คือนิ้วแทบจะหงิกแล้วนะครับก็ยังกดรัวๆอยู่เช่นเดิมนะครับก็คือไม่รู้ว่าจะรับเพชรอีกนานแค่ไหนนะครับหรือว่าเราควรจะเปิด auto click ฟะเนี่ยไอคนที่แบบว่ารับเพชรรัวๆนี่คือแบบว่าขอถามนะครับมีสูตรยังไงในการกดรับเพชรทีเดียวไหมคือแบบ ALLSTAR เขาไม่มีแบบว่ากดปุ๊บรับหมดเลยทั้งหมดอะไรเงี้ยหรอไม่มีแบบปุ่มรับทั้งหมดหรอครับไม่เข้าใจเหมือนกันจะให้กดทีเดียวทำไมเนี่ยกดทีเดียวไม่ได้หรอครับทำไมให้กดทีละนิดนิดละนิดโอ้คือแบบงงไปหมดเลยครับออสตาโอเคหมดละ <laughs> โทษทีพอดีแล้วไปหน่อย ก็เราได้อะไรมาบ้างนะครับก็คือเราก็มี อี เอ็กซ์ พี หก ดาวอีกหนึ่งตัวเพิ่มเข้ามานะครับเออแล้วก็มีตัว ตอนนี้ตู้รีแล้วอะคิดดูดิตู้รีอีกรอบแล้วคือเราอัดไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับก็อ่ะประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับโทโดห้าดาวนะครับค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าประทับใจนะสามารถเราสามารถทำบลูมาห้าดาวไว้ได้ด้วยนะครับแต่ไว้ก่อนละกันเนาะก็คลิปนี้นะครับประมาณนี้ก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจ้านูบก็ขอตัวไปพักก่อนละกันเนาะพี่ๆก็คือแบบคลิปนี้ยาวมาก
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะคะฝากกดไลค์ให้นุ๊บด้วยครับเป็นกำลังใจให้การ stream ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับวัยรุ่นเอออย่าไปได้กดไลค์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกล่องเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนจากนายฟ้อนต์ด้วยนะครับผม